วัสดีค่ะ ผัดซีอิ๊ว สั่งจากร้านอาหารไทย คงจะเป็นชื่อร้านหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ มันเป็นซองตะเกียบ เนี่ย เป็นผัดซีอิ๊ว เดี๋ยวดูสิผักนี่ เออ คะ คะน้าค่ะ อุ่นนะ ลูกสั่งมาตอนเย็นเมื่อวานอิ่มแล้ว ไม่ได้กิน นี่เป็นผัดซีอิ๊วอุ่น เป็นผัดซีอิ๊วเต้าหู้ค่ะ มัน มันไม่มีพริกดอง แปลกใจนะ ทำไมเมืองเนี้ย ไม่มีร้านไหนเลยนะ เวลาซื้อผัดซีอิ๊วซื้อราดหน้าแล้ว มีพริกดอง ให้มาไม่มีเลยจริงๆค่ะ ส่วนอันนี้มันเป็นเต้าหู้ เต้าหู้สด เขาจะต้องทอดก่อน ไม่งั้นแล้วมันเละเวลาผัด เคยมีลูกค้า ลูกค้าเคยสั่ง หมายถึงร้านอาหารคนที่รู้จักนะคะ เข้าไปนั่งเล่นในครัว เคยมีลูกค้าสั่ง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เออ ถ้าแกงนี้ไม่เท่าไหร่ ที่สั่งอย่างผัดซีอิ๊วเต้าหู้สดอย่างเงี้ย หู้ทอด เออ ทำยากนะ เพราะมันจะเละ ถ้าเราต้องเอาเต้าหู้อะไปลวกน้ำซะก่อน อืม เยอะนะเนี่ย คลิปนี้คลิปที่สาม <laughs> จานเดียวทำได้ทั้งสามคลิป อืม แต่เขาเต้าหู้เขาอร่อย ทุกครั้งเวลา ลูกถามว่าจะกินผัดซีอิ๊วไหม จะบอกว่าให้สั่งเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วใส่แต่คะน้าและไข่ ไม่ให้ใส่เต้าหู้ แบบนี้เขา เขาสั่งมาก่อน ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ